หืมทำไมคุณลูกค้ามีปัญหาเยอะจัง
เออคุณครับผมเป็นลูกค้านะครับ
ลูกค้าแล้วทำไม ฉันต้องยอมทุกอย่างเลยเหรอ
วันทำไมคุณทำอย่างนั้น ผมก็สั่งสอนแล้วไงว่าลูกค้าคือพระเจ้า ผมไล่คุณออก
ชานมไข่มุกมาแล้วค่ะ
น่ากินจัง
ขอบคุณค่ะ เนี่ยค่ะหลอด นี่คุณเลือกได้ยัง
งั้นผมเอาเป็นสเต็กหมูก็แล้วกัน
ค่ะ รอสักครู่ค่ะ
ทำไมพูดจาไม่เพราะเลย
นี่ค่ะ สเต็ก
โอ้ยคุณไม่มีมารยาทกับลูกค้าเลยนะแล้วน้ำที่หกอยู่ตรงเนี้ยเมื่อไหร่คุณจะเช็ดให้ผมสักทีล่ะ
หืมทำไมคุณลูกค้ามีปัญหาเยอะจัง
เออคุณครับผมเป็นลูกค้านะครับ
ลูกค้าแล้วทำไม ฉันต้องยอมทุกอย่างเลยเหรอ
นี่คุณผมจะบอกอะไรให้นะถ้าคุณทำตัวแบบเนี้ยคุณอยู่ที่ร้านนี้ได้ไม่นานหรอกพนักงานภาษาอะไรบริการก็แย่พูดจาก็ไม่ดี
นี่คุณ
ไม่ต้องเลยผมไม่คุยกับคุณแล้วผู้จัดการผู้จัดการร้านอยู่ไหมผู้จัดการ
มีเรื่องอะไรกันเหรอครับ
ร้านคุณบริการแบบนี้เหรอหัดสั่งสอนเด็กเสิร์ฟคุณบ้างสิ
นี่มันเกิดเรื่องอะไรกันอ่ะวัน
ก็คือคุณลูกค้า
ก็พนักงานคนนี้นะสิไกลแค่ผมทำน้ำหกมาทำกิริยาก้าวร้าวใส่ผม
วันทำไมคุณทำอย่างนั้น ผมก็สั่งสอนแล้วไงว่าลูกค้าคือพระเจ้า บ้านเธอก็เดือดร้อน ถ้าตกงานตอนนี้มันหางานยากนะวัน
ไม่คิดจะฟังวันอธิบายก่อนเหรอคะ
นั่นไงว่าแล้วว่าต้องมาไม้นี้ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จเดี๋ยวลูกค้าก็ผิดเชื่อเด้ต้องประจานให้เข็ด
ไม่ต้องกลัว ผมไม่เอาไว้อยู่แล้ว พนักงานแย่ๆแบบเนี้ย
หมายความว่าไงคะผู้จัดการ
หมายความว่าผมไล่คุณออก โทษฐานที่แสดงกิริยาแย่ต่อลูกค้า
นี่แหละสมน้ำหน้า
ไม่ได้นะคะ พี่ห่วงแต่ลูกค้า ถ้าลูกค้าทำตัวแย่ๆกับพนักงานของพี่ พี่จะว่าไงคะ
เออ หมายความว่าไงอ่ะ
ก็พี่คนนี้เขาลวนลามพนักงานของพี่ ขนาดหนูเป็นลูกค้าหนูยังทนไม่ได้เลย เป็นพี่พี่ทนได้เหรอคะ
เฮ้ยไอ้น้องเอาอะไรมาพูดอ่ะอย่ามากล่าวหากันมั่วซั่วนะ
มั่วเหรอ พี่ดูนี่
รับอะไรดีคะ
เอาอะไรอะแกกินอะไรอะชานมไข่มุกไหม เฮ้ยเอาสิ เอาสิ
รับเป็นชานมไข่มุกสองนะคะ
โอ้ยมีนมด้วยเหรอ
ค่ะ
ร้านเรามีชานมไข่มุก กาแฟสด แล้วก็น้ำผลไม้ค่ะ
ไม่อ่ะผมอยากกินโน
ขอความกรุณานะคะ ไม่ทะลึ่งได้ไหมคะ กรุณาให้เกียรติผู้หญิงด้วยนะคะ ผู้หญิงเป็นเพศแม่นะคะ
เหรอครับ แล้วถึงตาผมสั่งอาหารหรือยังครับ
ค่ะ สั่งได้เลยค่ะ
คุณก็เข้ามาใกล้ๆสิ ผมจะได้สั่ง
สั่งตรงนี้ก็ได้ค่ะ
อุ๊ย น้ำหก มาเช็ดให้ผมหน่อยสิครับ
คุณทำอะไรของคุณน่ะ สรุปคุณจะเอาอะไร
งั้นผมขอเมนูด้วยครับ
นี่ค่ะเมนู
อืมลวนลามพนักงานผมเหรอ
เฮ้ย ทำไรอะเฮ้ยทำไรอะ
คุณจิราใจเย็นค่ะคุณ
ทำไรอะโอ๊ย
ใจเย็นค่ะ
โอ๊ย
ขอโทษนะครับ ที่ผมมองคุณผิดไปคำว่าลูกค้าคือพระเจ้ามันใช้ไม่ได้กับทุกคนจริงๆ
ไม่เป็นไรค่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้น
ทำไมตัวเหม็นขนาดนี้เนี่ย ไม่ได้อาบน้ำหรอ ออกไปห่างๆฉันนะเดี๋ยวทองฉันหมองหมด สมัยนี้อะนะ นอกจากการศึกษาดี การแต่งตัวก็ต้องดี เครื่องประดับก็ต้องมี รถก็ต้องหรู ทำงานไม่เป็นก็อีกเรื่องหนึ่ง หืม ไอ้รถคนกวาดขยะ เกะกะจริงๆเลย นี่ ไปนั่งตรงอื่นไม่ได้ยังไง ฉันจะจอดตรงนี้
ที่มันก็ตั้งกว้างน่าจะจอดได้นะหนู
ไม่แหกตาดูหรอ ฉันจอดได้ไหม
เอางี้เดี๋ยวลุงไปขยับจอดให้ไหม
หืม สะเอะรถป้ายแดง ใครจะกล้าให้ขึ้นไปขับ กับอีแค่คนกวาดขยะ คิดจะขโมยรถฉันเหรอ
งั้นเดี๋ยวลุงขอกินข้าวก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวขยับให้
หืม ฉันไม่รอ มองอะไร ยังไม่ได้ไปอีก ไปสิ ยังไม่ไปอีก ไป
อ้าวสวัสดีครับคุณผู้หญิงมาติดต่อเรื่องอะไรครับ
ฉันมาสมัครงานน่ะ
อ๋องั้นเชิญชั้นสองเลยครับ
อือหือนี่เมื่อคืนควบเวรใช่ไหม
เออ เปล่านะครับ
ทำไมตัวเหม็นขนาดนี้เนี่ยไม่ได้อาบน้ำหรอออกไปห่างๆฉันนะเดี๋ยวทองฉันหมองหมด ถ้าฉันได้เป็นผู้จัดการที่นี่นะแล้วถ้าเธอยังไม่ปรับปรุงกลิ่นตัวฉันไล่เธอออกแน่ นี่เธอไปนั่งตรงโซฟาฉันจะสัมภาษณ์งานก่อน หืมแต่งตัวอย่างกับคนบ้านนอกยังจะกล้ามาสัมภาษณ์งานอีกสมัยนี้นะนอกจากการศึกษาดีการแต่งตัวก็ต้องดีเครื่องประดับก็ต้องมีรถก็ต้องหรูทำงานไม่เป็นก็อีกเรื่องหนึ่ง
แล้วเงินเดือนจะพอใช้เหรอ
ก็ผ่อนไงหาบริษัทดีๆที่ให้เงินเราเยอะๆถ้าเงินเดือนน้อยก็แค่ทำงานไปสักพักแล้วก็ลาออก ถ้าบริษัทไหนให้น้อยแต่มีลู่ทางบวกค่าซื้อของได้ก็อยู่ไปก่อน ไปไปนั่งตรงนู้น
ขออนุญาตครับน้ำส้มที่สั่งได้แล้วครับบอส
บอส
นี่คุณรปภออมฝากไปซื้อน้ำส้มคั้นหน่อยสิ
ได้เลยครับบอสเอากี่ขวดดีครับ
สักสามขวดก็ได้นะ
ได้ครับ
อ้าวทำไมไม่เดินเข้ามาล่ะคุณรปภ
เออไม่ดีกว่าครับคุณผู้หญิงคนนั้นบอกว่าผมตัวเหม็นนะครับ
หืม การศึกษาดี แต่งตัวดี มีทองใส่ แต่จิตใจต่ำตมได้ใจจริงๆเลย ฉันว่านะ บริษัทที่เธอออกมา เขาคงจะสูงขึ้นแน่ๆเลย เชิญออกไปจากบริษัทฉันได้แล้ว ที่นี่ไม่รับคนจิตใจต่ำตมแบบเธอ
เออ
ไปสิ คุณรปภไปบอกแม่บ้าน ให้มันล้างบริษัทนี้ทั้งตึกเลยนะ
ครับบอส
จำไว้นะครับ บางคนชอบแต่งเติมเปลือกนอกของตัวเองให้ดูหรู แต่ข้างในนั้นไม่ได้สวยงามอย่างที่เห็น รูปลักษณ์เครื่องประดับภายนอกไม่ใช่เครื่องวัดนิสัยคน แต่ควรวัดที่จิตใจและการกระทำเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอกจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน